ติดกับดัก ติดกับดักเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวผมไปใช้การทำการอ่าบักนะครับ บักดีดกะโหลก บักมาดีดกะโหลก มาดีดกะโหลก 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 เรียบร้อยเฮ้ย เห็นอะไรนั่นไหม เป้าหมายของเราอยู่ในน้ำวิ่งไปจัดการ มา ลุยเพื่อนกำจัดให้สิ้นซากดูดูการวิ่งหนีคุณผู้ชม มาสหายกูตายกูไม่ยอมหรอกอืมถ้ากูจะตายกูก็ขอตายไปด้วยละกันเฮ้ยเข้ามาเข้ามานี่เข้ามาเฮ้ยมึงคิดว่ามึงเป็นยักษ์ใหญ่แห่งเกม ARK แล้ว ใครต่อใครเขาจะไม่กล้าสู้มึงหรือไงวะไททันเอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Ark Mobile แม่แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้ายูนิคอร์นยูนิใจนะ อยู่ที่หน้าถ้ำเยติ ก็ต้องเรียกได้ว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับ ที่ช่องของเราเนี่ยไม่ได้ลงคลิปนะ ก็ต้องขออภัยน้องๆทุกคนด้วยนะที่ปล่อยให้รอแล้วก็หายไปนาน โอ้โห นานขนาดนี้กูนึกว่าตายหาไปแล้วนะเนี่ย ก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไปเลยนะครับน้องๆว่าในช่วงที่ผมเนี่ยเปิดเทอมอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะยิ่งปีสี่นี้ผมก็ค่อนข้างที่จะวุ่นๆกับการหาสถานที่ฝึกงานแล้วก็ไหนจะเรื่องของวิจัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่ยังรอรับชมคลิปแล้วก็ยังไม่ลืมกันนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะลงถ้ำเยติครับผมด้วยเจ้ายูนิคอร์นตัวนี้อ่ะซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้เทคนิคการกด ที ดี Save นะผมจำได้ว่าในซีซั่นแรกนะอ่าตอนแรกๆเลยที่ผมเล่น ARK ผมเคยนำเจ้าม้าเนี่ยมาลงถ้ำอยู่นะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าซีซั่นหนึ่งหรือซีซั่นสองนะน่าจะเป็นซีซั่นสองนะครับผมเลยคิดว่าม้าเนี่ยมันน่าจะลงถ้ำได้เว้ยม้ายูนิคอร์นนะ นี่เห็นไหมว่ามอนไม่เกิดเลยพอเรากด ที ดี Save แต่ผมก็ฉุกคิดไม่แน่ใจนะเพราะมารอบก่อนเนี่ยแมงป่องมันยังลงไม่ได้เลยยูนิคอร์นมันจะลงได้เหรอวะมาอึ๊บหาเหลี่ยมอึ๊บอึ๊บ อืมอืมเยี่ยม โอเคสรุปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมาป่ามึงมาไงเนี่ยกูเลี้ยวหลังให้ไวเลยใจเย็นใจเย็นลูกพี่โอเคสรุปคือไม่สามารถเอายูนิคอร์นลงถ้ำได้นะครับผมถ้ำเยติแม่น่าเสียดายไอชิบหายเอ้ยแล้วตอนนั้นผมเอาลงไปยังไงวะม้า ไอตอนนั้นมันลงไปยังไงผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้มันลงไม่ได้นะครับน้องๆมาใช้เทคนิคแบบเดิมนะครับการกด ที ดี Save นะครั้งนี้ผมเลยคิดว่าผมจะลงไปตัวเปล่าแล้วกันไม่ต้องเอาสัตว์อะไรลงไปด้วยนะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปสุ่ม artifact แดงกันครับผมจริงๆมันไม่ใช่ artifact แดงหรอกนะมันเรียกว่าเป็น loot crate ใช่ปะเป็นเหมือนแบบของให้สุ่มอ่ะเป็นสีแดงนะครับผมซึ่งไอ้ loot crate ตรงเนี้ยมันจะขึ้นให้เราเก็บเดี๋ยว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 มอนอยู่หน้าถ้ำแบบนี้ถ้าเกิดว่ามอนอยู่หน้าถ้ำแบบนี้เราไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมจริงๆอ่ะมัน มันต้องบอกอย่างนี้เว้ยถ้าเกิดว่ามอนที่อยู่ตรงเนี้ยเราแบบล่อมันวิ่งออกมาหน้าถ้ำแป๊บหนึ่งเนี่ยมอนพวกนี้มันก็จะหายไปเลยนะครับน้องๆลดเสียงจากนิดนึงโอเคเดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคการกด ที ดี Save เหมือนเดิมนะเห็นไหมน้องๆบางคนนี่อาจจะสังเกตว่าพี่มึงกด ที ดี Save แล้วทำไมมอนในถ้ำยังมีอยู่เลยวะคือมันจะมีอยู่ครับแต่ว่ามันจะมีน้อยนะอ่าเดี๋ยวเราวิ่งไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีละไอ้ตรงเนี้ยมันจะยังมีอยู่นะครับเอ้ยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเอ้ยวันนี้เรามากับชุดขนสัตว์นะครับค่อนข้างที่จะอบอุ่นพอสมควรอ่ามันตามมาไหมโอ้โหมันตามมา ตามมาทั้งค้างคาวหมาป่าเลยปะน่ากลัวน่ากลัว แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เราวิ่งมาสักแป๊บหนึ่งก็พยายามที่จะหาพื้นที่กด ที ดี Save ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเจอมอนแล้วมากด ที ดี Save นี่คือมอนมันไม่หายนะครับน้องๆ อันนี้ต้องระวังนะ โอเค กดประมาณสักสามครั้ง ถ้าเกิดว่าไม่มีสัตว์แล้วก็ไม่มีนี่แล้วก็มาทางนี้นะครับผมงงไหมน่าจะงงเลยเนาะ ไม่ได้เล่นนานนะครับผม อันที่จริงก็อาจจะเล่นไปเฉยไม่ค่อยพูดนะคุณผู้ชม อาจจะไม่พูดเก่งเหมือนคลิปก่อนนะ เน้นพูดมากไว้ก่อน <laughs> ถุยอ่าในคลิปช่วงหลังๆ ช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีแต่ในช่วงของ Ark ทำอะไรดีนะ เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปพวกเกี่ยวกับสาระ อันนี้ก็ต้องขออภัยน้องๆทุกคนนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมก็จะทำออกมาแล้วกันเนาะเออไอตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาถึงครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องขุดคริสตัลใช่ไหมแต่เรามี trick เล็ก ๆ คือเราสามารถกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมดิโดดผ่านขึ้นมาตรงนี้ได้เลยอ่าโอเค แล้วก็อย่าลืมที่จะกด ที ดี Save นะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ที ดี Save ถ้าเกิดว่าใครมีสัตว์ที่ยังไม่ได้จับเนี่ยแล้วแบบเล็งไว้ว่าเอ้ยผมเคยเห็น T-Rex เวลสวยๆอยู่ใกล้ๆบ้านผมว่ะแล้วทีนี้ดันกด ที ดี Save เนี่ยสัตว์รอบๆ map มันจะถูกรีแล้วมันจะหายนะครับต้องระวังแต่ว่าสัตว์ที่เราจับมาแล้วมันจะไม่หายครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยโอเคพูดถึง Loot Crate สีแดงนี้กันก่อนเลยโอ้ยมีการกระตุกเล็กน้อย อาจะสามารถเก็บได้นะมันจะมีให้เก็บประมาณเลเวลหกสิบถึงหกสิบห้านี่แหละผมไม่แน่ใจว่าเลเวลเท่าไหร่นะแต่ว่าราวๆนี้แหละครับมันจะผนวกกับการที่เราสามารถเก็บ artifact สีแดงที่อยู่ข้างนอกถ้ำได้ส่วนจุดตรงนี้ที่ผมจะพาทุกคนออกมา save นะครับเพราะเนื่องจากว่าณจุดจุดที่ผมกดออกเกมแล้วมา save เนี่ยถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปแล้วมอนที่จะเกิดอยู่รอบๆเนี่ยมันจะหายไปเลยนะแล้วก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะดีมากถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะ save ไว้แล้วก็นี่นี่หายไปเลยเห็นไหม <laughs> อยู่เฉยๆหายไปหมดเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะสุ่มแบบ Loot Crate สีแดงก็สามารถที่จะกดรีแล้วก็สุ่มตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะแต่ว่าในการที่ผมจะทำครั้งนี้คือผมจะสร้างตู้เอาไว้เก็บของใน artifact แดงหรือก็คือ Loot Crate แดงนี้เอาไว้ตั้งหากเลยแล้วกัน นี่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะวางโต๊ะง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม ปึ๊บแล้วก็วางเป็นตู้เอาไว้เก็บเลยนะนี่ขนาดผมใส่ชุดขนสัตว์เต็มชุดมันยังหนาวอยู่เลยอ่ะอืม โอเคอุ๊ยลูกซอง โอ้ค่าความคงทน สามพัน กว่า damage สองร้อย กว่านะครับผมก็ยังถือว่าเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่า damage มันไปได้ไกลกว่านี้อีกนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเอาเข้าจริงแล้วอะ damage ปืนลูกซองที่โหดๆเลยจะอยู่ที่สามร้อยขึ้นนะครับประมาณสามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบเลยนะถ้าเกิดแบบ max max เลยนะส่วนค่าเกราะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะครับในโหมด Brutal นะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างนะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะได้อะไรบ้างจริงๆอ่ะไม่ต้องกดรีอย่างนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครวางโต๊ะแล้วก็ตู้เสร็จนะเราสามารถที่จะ วิ่งวนรอบๆถ้ำเนี้ยเพื่อรอให้ loot crate สีแดงเนี้ยมันเกิดอีกรอบแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เอาไว้แบบเก็บเอาไว้เยอะๆก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครกลัวตายเนี่ยก็เอาเตียงมาวางไว้บริเวณนี้ก็ได้นะฆ่าตัวตายแล้วก็มาเก็บเอาอืมดีเลยแถมไอ้ loot crate สีแดงเนี้ยบางทีมันก็มีโอกาสที่จะได้อ่านกีก้าแบบสำเร็จเลยนะแบบไม่ต้อง craft อ่าโอเคอานโมซาซอรัส blueprint สวยงามใครเคยได้ item rare อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์อวดกันมาได้นะครับน้องๆคอมเมนต์กันมาดูว่าเคยได้อะไรแบบของดีๆของแบบโหดๆใน loot crate สีแดงนี้บ้างเอ้ยเดี๋ยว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 อือหือนี่ไง ว่าจะวิ่งวนถ้ำสักหน่อยไอ้ชิบหายเอ้ยช่างแม่มแล้วกันเดี๋ยวไปหาจับสัตว์ดีกว่าคุณผู้ชมเฮ้ยหมดอารมณ์ว่ะ ตายเลือดเหลือแค่นี้จะเล่นอะไรได้วะเนี่ยมาถอดชุดพลีชีพดีกว่ามาแม่สาวเปลือย <laughs> เราจะหนาวตายไปด้วยกันครับน้องๆดูสิว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้ว่าแถวนี้มันน่าจะมีแบบซากศพนี่ไงกูเห็นชะตากรรมกูแล้ว <laughs> น่าจะเป็นศพที่แบบมาตายเพราะความหนาวก่อนหน้านี้เหมือนกันเลยเนี่ยเฮ้ยจิมมี่มึงเป็นไรตายวะยิงแม่ง เชี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นอะไรนี่ไหม เออคือเราไม่สามารถกดยิงได้ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆนะมันจะเป็นการเอาปืนตวัด นั่นหมายถึงว่าเจ้าสิ่งเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ตอนนี้มันไร้ชีวิตเออช่างมันเถอะเรื่องนั้นโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านของเราแล้วนะจากความเดิมคลิปที่แล้วแล้วก็ความเดิมจากหลายๆคลิปเราก็ค่อนข้างที่จะมีสัตว์ค่อนข้างที่จะเยอะมากนี่เจ้าโคโค่นะครับผมเจ้าม้ายีราฟหน้าหนูถ้าเกิดว่าทำการโยนหินซูมกล้องก็จะมีหินออกไปเยอะแบบนี้นะแต่ว่าก้อนหินที่เราทำบั๊กซูมเนี่ยมันจะไปแค่ลูกเดียวนะครับผมส่วนไอแนวทะแยงมันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ก็เฟี้ยวดีสำหรับบั๊ก โยนหินซูมกล้องนี้นี่เจ้าอาเจนเจ้า กิฟฟินยูนิคอร์นแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นกีก้าเลเวลพันหนึ่งนะครับผมนาตาชา <laughs> นี่แล้วก็เราอโลซอรัสนะทั้งห้าตัวของเราวู้ ดูแล้วแบบเท่ดีนะจับมาไว้แล้วก็บรอนโตบอลใจครับผมโอเคซึ่งในคลิปนี้ผมก็ตัดสินใจไว้แล้วแหละว่าผมเนี่ยจะไปจับเจ้าเล็บยาวนั่นเองของที่ผมเตรียมก็จะประมาณนี้เลยนะกูจะรอเรือแต่รอลิงควบกล้ำทำไมวะเนี่ยโอเคของที่ผมเตรียมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปจับเจ้าเล็บยาวกันเลยกับดักที่ผมจะใช้ก็จะเป็นการจับแบบกับดักหมีง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับน้องๆคนไหนที่จะจับเล็บยาวนี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าเทคนิคที่ต้องใช้แน่ๆเลยในการจับเจ้าเล็บยาวคือเอ้า เฮ้ยเกมผมหลุดไอชิบหายเสียเวลา เสียเวลากูไปทำลูกดอกใหม่ชิบหายเลยนี่แจกความฝดไฟฝดไฟแถวนี้จะมีเจ้าเล็บยาวหรือเปล่านะสำหรับการจับนะเดี๋ยวเราจะทำการวางกับดักนี้เลยคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เป็นยังไงล่ะวางกับดักแบบยาวต่อกันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการยิงนะยิงให้มันสลบสลบดิวะสลบดิเฮ้ยสลบดิมึงจะหนีไปซ้ายวะซึ่งก็อย่าลืมนะครับน้องๆเทคนิคที่เราจะใช้ในการจับเจ้าเล็บยาวก็คือการนอนก่อนจับนะเพราะว่าเจ้าเล็บยาวเนี่ยมันกินเบอร์รี่แล้วค่าอาหารมันค่อนข้างที่จะจับนานนะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เทคนิคการนอนก่อนจับแล้วเราก็ควรที่จะใช้ยาคูณสิบด้วยนะอะไรวะแมลงพวกนี้เฮ้ยมึงหิวแสงอะไรนักหนาวะเฮ้ยโอเคตอนนี้เราก็ยิงยาสลบใส่มันนะครับแล้วก็จบเลยเป็นการจับแบบง่ายๆนะครับสำหรับตัวที่มีเลเวลสูงมากกว่านี้ก็อาจจะต้องอาศัยการใช้เนินหรือคุณผู้ชมเนี่ยจะทำการสร้างกับดักแบบให้มันเดินเข้าไปติดในส่วนของช่องแคบมะละกาหรือจะเป็นการหาเนินสูงยิงอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ต้องระวังเพราะว่าเล็บยาวมันค่อนข้างที่จะตีแรงมากนะคุณผู้ชมตีแรงตีมันเจาะเกาะไหมวะคืออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันตีแรงแล้วก็ตีให้เราเนี่ยมึนพอสมควรมาสำหรับไอ้สองตัวแรกก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับน้องๆทีนี้แหละของจริงเลเวลสองร้อยแปดสิบห้าโอเคซึ่งอันนี้เราก็จะใช้เทคนิคการนอนก่อนจับอีกเช่นเคยนะขอวางครบเพลิงเพื่อให้แสงสว่างนิดหนึ่งนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยจับเจ้าเล็บยาวแบบเฟียวๆด้วยนะการใช้ยูนิคอร์นนี่แหละยูนิคอร์นยูนิใจให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดมา เออมาดิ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 ตอนนี้สัตว์ในระบบนิเวศที่เรานอนตะกี้มีค่าอาหารเป็นศูนย์หมดแล้วนะครับหลังจับเสร็จโอเคเดี๋ยวลุยกันลูกเอาดีดกูลงทำไมวะเนี่ย โอเคครับผมหลังจากที่เราทำการนอนก่อนจับเสร็จนะผมก็ได้วางกับดักแล้วก็รอจนเช้านะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ทำการยิงล่อมันมานะมามา มาเว้ย มานี่ไอ้เล็บยาวเล็บใจมาใกล้ๆจะดีดกระโหลกให้เฮ้ยมานี่มานี่ไอ้น้องไอ้น้องทางนี้เว้ย มึงเวลสูงมึงดูไม่ค่อยฉลาดเลยวะ นี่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 ทางนี้ทางนี้ เวลสูงดูไม่ค่อยฉลาดเลยเอ้ยผมยิงมันแล้วทำไมมันไม่สนใจวะมึงสนใจกูได้ดิเพื่อนเฮ้ยโอเคติดกับดักติดกับดักเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมไปใช้การทำการอ่าบักนะครับบักดีดกะโหลกบักมาดีดกะโหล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 กเรียบร้อยเฮ้ยไอ้โอ้จับโคตรสะดวกวิธีนี้คุณผู้ชมไอ้เหี้ยมันรู้สึกเหมือนมันโกงยังไงหรือเปล่าวะ <laughs> นี่นะครับหลังจับเสร็จค่าอาหารของสัตว์ที่จับก็จะเป็นศูนย์นะนี่โอเคเอาล่ะทุกคนเนี่ยตอนนี้เราก็มาอยู่กับสามเทพมายาสามกรงเล็บสังหารแล้วนะแหมแต่ละตัวต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆอ่าเดี๋ยวตัวนี้ผมขออัพเป็นโจมตีให้มันแล้วกันนี่ damage ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องมากเลยนะแต่ละตัวผมพยายามที่จะดันเลือดมันให้ถึง สามหมื่น นะครับเพราะว่าในคลิปเนี่ยอาจจะได้ไปตีกับสัตว์ใหญ่อย่างเช่นกีก้าหรือไททันนะก็ต้องดูว่าเราจะได้เจอหรือเปล่าอ่ะการกดเลื่อนลงนะครับจะเป็นการเอาหัวโมงนะแต่ถ้าเกิดการเลื่อนขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นการนี่ฝนเล็บนะฝนเล็บแล้วก็หุย โหได้ไฟเบอร์เยอะมากคุณผู้ชม เฮ้ยพูดเป็นเล่นผมเคยคิดว่าหมีมันฟาร์มไฟเบอร์ดีกว่าเล็บยาวเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันแบบ มันแค่ฝนเล็บไปเฉยอะแล้วเดินโอ้โห ไฟเบอร์สองพันแปดบ้าไปแล้ว oh my god เดี๋ยวต้องไปลองไอ้ตรงรอบๆ artifact เสาเขียวอะว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะ ไอ้บ้าเอ้ยอืมตีตีคือหายวับไปกับตาไม่ต้องพูดถึงนะตีธรรมดาว่าแรงแล้วตีซูมกล้องคือโคตรแรงเล็บยาวเนี่ยจัดว่าติดอันดับหนึ่งในห้าเป็นตัวที่แบบโคตรโหดเลยนะในไดโนเสาร์แต่ว่าในส่วนของเวอร์ชัน พี ซี ถ้าเกิดว่ามันอัปเดตเข้ามาแบบเป็นรุ่น beta เต็มตัวแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวเล็บยาวเนี่ยมันยังจะติด top ห้า top สิบกับเขาอยู่หรือเปล่านะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่เห็นว่าใน พี ซี มันสามารถอัพความสามารถไปเฉพาะทางแบบในเรื่องของการฟาร์มในเรื่องของการต่อสู้ต่างหากได้ด้วยเนาะโอเคนี่โอ้โหได้ไฟเบอร์เยอะมากอ่ะอันที่จริงแบบดีเลยคุณผู้ชมไปจับกันมาได้นะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะโหดอยู่ช่วงแรกๆ <laughs> ก็นั่นแหละไปเดี๋ยวเราไปรีวิวสามตัวไปป่วนระบบนิเวศพร้อมกันเลยดีกว่าอ่ามาตั้งค่าตรงนี้นิดนึงนี้เป็น low weight ให้มันตามนะครับให้มันตามตัวใดตัวหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้ low weight เหมือนกันเยี่ยมทีนี้เราก็ให้มันเป็น follow all ตามมาสิว่าไอ้พวกขี้ข้าแจ๋ว เออ <laughs> กล้าพูดได้ไงวะเลเวลน้อยกว่าสองตัวนั้นอีก <laughs> โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าแหมโอ้โหการวิ่งตามต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชม map เวลาที่เราโอ้โหดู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  damage ครับคือเออสเตโกเลือดพันสี่สิบไปไปจัดการเพื่อนจัดการมา ลุยลุยลุยกำจัดสเตโก อืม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 เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนี่บางคนก็จะจับเล็บยาวทีละตัวกันใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจับแบบเยอะๆแล้วสั่งให้มันโจมตีแกเวลาที่มันวิ่งไปโจมตีมันเหมือนแบบเป็นกองทัพอะไรสักอย่างที่แบบโคตรเท่อะดูดิดูดิดูดิสามเทพมายาเล็บยาวของผมมาดิปโลต่อเลยโจมตีเพื่อนไปโอ้โหโคตรเท่จังหวะวิ่งเข้าไปแบบโจมตีเท่มากอืมอืมเพิ่งเล่นอโลซอรัสมาเสร็จกูมาเล่นเล็บยาวต่อ <laughs> เดือดไม่แพ้กันเห็นอะไรนั่นไหมเป้าหมายของเราอยู่ในน้ำวิ่งไปจัดการมา ลุยเพื่อนกำจัดให้สิ้นซากดูดูการวิ่งนี้คุณผู้ชมโห ไอ้เหี้ยอลังจัดอลังจัดอลังทั้ง damage อลังทั้งเลือดอลังทั้งแบบทุกอย่างจริงๆว่ะแต่ว่าในเรื่องของการฮิวนี่อาจจะต้องใช้หมูฮิวนิดนึงนะไม่ก็ใช้เป็นในส่วนของเค้กเพื่อมาเพิ่มเลือดนะครับเพราะว่าเล็บยาวอย่าลืมว่ามันเป็นสัตว์กินพืชแล้วเราไม่สามารถที่จะให้เนื้อมันแล้วฮิวได้ไงอันนี้ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวเล่นตรงนี้เสร็จเราไปเล่นแดนหนาวกันเลยกันต่อเลยดีกว่าแล้วกันเนาะเพราะผมมองว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีสัตว์ที่น่าสนใจเลยเท่าไหร่เนาะไปดีกว่า เฮ้อมีคนเคยกล่าวไว้ว่าจุดที่หนาวที่สุดไม่ใช่บนดอยแต่คือจุดที่รอคอยแล้วไม่มีใครเอื้อ มาฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แดนหิมะแดนหนาวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมรีวิวสัตว์ตัวไหนเนี่ยถึงต้องมาที่แดนหนาวนะเนื่องจากว่าแดนหนาวมันมีสัตว์อันตรายค่อนข้างจะเยอะไงในตอนเริ่มแรกที่เราเล่นเกมใช่ไหมมันก็จะเป็นจุด hard เลยก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าใครจะมาเกิดตรงนี้เอาเอาอาเจนมึงไม่ยอมตายอ่ะอืมตีแม่งเอาตัวที่เหลือช่วยกูดิสวยเพื่อนสวย <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันเพราะว่าในจุดแดนหนาวเนี่ยมันค่อนข้างจะมีสัตว์อันตรายเยอะนะครับแต่ผมมองว่าลึกๆแล้วความอันตรายก็ไม่ได้อยู่ที่สัตว์เสมอไปนะลึกๆหรือแท้ที่จริงแล้วมันอยู่ที่ตัวแปรมันอยู่ที่ความหนาวมากกว่านะถ้าเกิดว่าเล่นแบบเกิดที่แดนหนาวแต่ว่าไม่หนาวอย่างเงี้ยก็น่าจะเล่นได้นะถ้าตั้งแต่เลเวลหนึ่ง หรือคุณผู้ชมอยากจะเห็นไหม แต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปพวกนี้ดิต้องขออภัยทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะสร้างผลงานออกมาให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะขอแค่น้องๆเนี่ยรอติดตามกันนะครับผมโอเคเนาะอืบโดดลงเลยอืมโดดลงแบบดิจิตอลอืมฉันเจ็บไม่เป็นไรอย่าให้ไดโนเสาร์ฉันเจ็บก็พอไม่ใช่อะไรหรอกตัวมันกินพืชแล้วมันหิวยาก ตามกันมาละไปเดี๋ยวไปไล่จัดการสัตว์ตัวอื่นกันต่อเลยดีกว่าดูซิว่าจะมีตัวไหนที่จะพอเป็นคู่มือคู่ปรับกับเราได้ไหม <laughs> เฮ้ยอีกตัวมันไม่มาวะเฮ้ยมาสิแจ๋วโอเค และอยู่ที่สิบสองนาฬิกาเตรียมตัวโจมตีเออมันกดไม่ติดวะเฮ้ยกดไม่ติดวะ เออเฟิบเฟิบเล็งดีๆเล็งดีๆเอ้ยหมาป่ามา ระหว่างแก๊งเล็บยาวกับแก๊งหมาป่าใครมันจะเก่งกว่ากันวะ อืมตบตบไม่ต้องตีซูมกล้อง <laughs> สหายของข้าโจมตีมันซะโจมตีหูอันนี้เขาเรียกว่าตบซะเสียหมาเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> คำนี้ถือว่าเป็นคำหยาบไหมน่าจะไม่หยาบหรอกเนาะตรงตัวตีมันอืมตบซะเสียช้างตบซะเสียช้าง <laughs> ตายไปซะเจ้าแมมมอส เออผมลืมบอกไปสำหรับการกดฝนเล็บหรือการกดเลื่อนลงอ่ะมันจะมีอ่าท่าใดท่าหนึ่งนะที่ถ้าเกิดว่าเราฆ่าสัตว์อยู่แดนหนาวมันจะเป็นการฟาร์มขนสัตว์นะถ้าเกิดว่าเราทำการแบบ เออใช้ท่านั้นอะใส่สัตว์ทั่วไปมันก็จะเป็นการฟาร์มหนังนะครับตัวนี้สามารถฟาร์มหนังได้ฟาร์มไฟเบอร์ได้ฟาร์มไม้ได้ดีมากเล็บยาวโอ้โอโอเคแมมมอสเฟิร์ฟเฟิร์ฟเฟิร์ฟเจอกันหน่อยไหมเจอกันหน่อยไหมเจอกันหน่อยไหม วู้ มันจะมีใครมาทัดเทียมเราได้วะฮะแต่แล้วในเกม Ark Mobile นี้มันก็เปรียบเสมือนว่าได้ยินในสิ่งที่ผมกำลังพูดโอเคเพื่อนยากใช่แล้วแหละฮะคุณผู้ชมครับเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าของเราก็คือเจ้าไททันโนซอรัสจากคลิปก่อนที่ผมเนี่ยพาเราเอาโลผู้แข็งแกร่งทั้งห้าไปจัดการทั้งกีก้าและไททันแต่ว่าไททันมันหนีลงไปในน้ำนะก็เลยไม่รู้ผลชัดเจนว่ามันสามารถสู้ไหวได้จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมจะใช้เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาปิรันย่ามึงจะมาสกัดดาวรุ่งพวกกูทำไมวะเนี่ยเฮ้ยลงไปช่วยสหายก่อน ตีตีจากปลาเปรันย่ามึงกลายไปเป็นปลาเปรียนตาปลตูพูดเทียอะไรเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปฆ่าไททันกันดีกว่าคุณผู้ชมครับมีแค่สามตัวไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะมาขอปรับกับสไปโรก่อนเลยแล้วกันสไปโรซอรัสงั้นเหรอกดไม่ติดว่ะ Attack Target อืมโจมตีเป้าหมายดูดูการวิ่งครับคุณผู้ชมครับผมชอบเวลาที่เล็บยาวแบบมันออกคำสั่งให้โจมตีเป้าหมายแล้วแบบมันวิ่งดูน่ากลัวดีนะอุ้ยอุ้ยตีไม่ถึงตีไม่ถึงเอ้ยเอ้ยระยะมันไกลกว่าว่ะเฮ้ยถ้าเกิดว่าสไปโนเลเวลสูงกว่านี้ผมอาจจะสู้ไม่ได้ก็เป็นได้นะและตรงนี้เดี๋ยวผมขอยิงล้อมแล้วเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเสือเขี้ยวดาบเสือเขี้ยวดาบอย่างนั้นหรือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดันดิพวกดิอย่าดันดิโอเคเดี๋ยวผมยิงไปนัดหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวไททันมันจะต้องลงมาเป็นแน่เฮ้ยเดี๋ยวจะได้วัดกันผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชมการปะทะระหว่างสามเล็บยาวกับไททันนะโอเคก็ต้องมาวัดกันนะครับแต่ว่า damage ก็ใช่เรื่องอยู่นะเจ้าเล็บยาวแต่ผมมองว่าอีกในนึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีแบบ ตีช้านิดนึงนะ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าอ่าเล็บยาวเนี่ยมันไม่มี buff การโจมตีเป็นหมู่แบบอโลซอรัสนะคือ buff แล้วตีให้เลือดไหลเหมือนอโลซอรัสไงต้องมาดูว่าจะไหวหรือเปล่ามาผมสั่ง Attack Target ไปแล้วโอ้โหแม่งวิ่งไม่รอกูเลยใจเย็นกูกล่าวว่าจะตีเปิดก่อนด้วย bug ซูมกล้องเพื่อนมึงรอกันด้วยเฮ้ยโอเคมันติดแล้วเดี๋ยวผมให้มันหยุดแป๊บนึงแล้วกันโอเคหยุดก่อนสหายใจเย็นพี่ขอเตรียมความพร้อมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงใจเย็นโอ้โหแม่งบวกไม่รอกูเลยเอาวะสู้ก็สู้วัดกันไปเลยโอเคเลือดมันหายไปประมาณพันสี่แล้วครับอืแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเล็บยาวก็โดนโจมตีเข้าหนักเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะมีเลือดสามหมื่นเฮ้ยเสือเขี้ยวดาบเกะกะเว้ยมันคือการต่อสู้ของการเป็นผู้นำยุทธภพ top สิบ top ห้าเฮียอะไรไม่รู้กูพูดมั่วรวมกันไปหมด <laughs> คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะนิดนึงนะครับน้องๆต้องขออภัยด้วยนะโอเคตีซูมกล้องช่วยแล้วกันอ่าในจังหวะที่ตีซูมกล้องก็ต้องระวังนะครับเผื่อว่าจังหวะที่เราโดนโจมตีมันก็จะเป็นการโดนโจมตี bug ซูมกล้องเหมือนกันนะผมอธิบายทุกคลิปเลยโอเคตีซูมกล้องช่วยโอ้โหโอ้โหอุ้ยเลือดจะครึ่งหนึ่งแล้วว่ะคุณผู้ชมจะไหวหรือเปล่าโอ้โหมีกระตุกด้วยเล็กน้อยไหวไหมเนี่ยอืมอืมค่าเอาวะจะเป็นจะตายเดี๋ยวได้วัดกันเฮ้ยโอ้โหเริ่มแล้วกรอบจอเริ่มเป็นสีแดงแล้วครับผม <laughs> จอเริ่มแดงเผือกอุ้ยอุ้ยประมาณเลือดแสนหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็น่าจะวิ่งหนีแล้วตีมันไปต่อเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูว่าไม่ใช่ละถอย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 มานี่ก่อนเราสายเอ้ยอารมณ์เอ้ยไม่ใช่เล็บยาวโอ้ยตายห่าหมดเลยสองตัว เฮ้ย ไม่โอ้ยโอ้ยชิบหายมันวิ่งไล่ผมคุณผู้ชมไอ้บ้าเอ้ยอย่าเอ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยไททันวิ่งไล่กูใจเย็นมึงจะมึงเฮ้ยพูดไม่เป็นคำละมึงจะกระทืบกันให้ตายคาตีนเลยหรือไงวะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งไล่โคตรน่ากลัวคุณผู้ชมคือระหว่างที่เรากำลังวิ่งอยู่นะหัวของไททันมันก็แบบดันเราเรื่อยๆอย่างนี้อ่ะหื ไอ้บ้านี่ เฮ้ยรู้สึกเสียศักดิ์ศรีจังวะ เฮ้ยเอาไงดีวะมาสหายกูตายกูไม่ยอมหรอก ถ้ากูจะตายกูก็ขอตายไปด้วยละกันเฮ้ยเข้ามาเข้ามานี่เข้ามาเฮ้ยมึงคิดว่ามึงเป็นยักษ์ใหญ่แห่งเกม ARK แล้วใครต่อใครเขาจะไม่กล้าสู้มึงหรือไงวะไททัน เฮ้ยอื้อหือโอ้โหแต่แม่งโหดจริงโหดจริงแต่ว่าเล็บยาวเราก็ไม่ธรรมดานะครับลดเลือดไปได้ตั้งแสนหนึ่งเลยนะเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจอุ้ยเล็บยาวเราตายแล้วไอ้เหี้ยกูหนีก่อนละกันแย่โถ่เอ้ยไอ้ไททันไอ้ไททันชั่วเอ้ยมึงกำหลับเราเล็บยาวผู้แข็งแกร่งของกูสามตัวตายหาหมดเลย เฮ้ยผมว่าแค้นนี้มันก็ต้องชำระด้วยการเรียกห้าอัลโลซอรัสผู้แข็งแกร่งออกมา มึงเจอแน่มาและตอนนี้ผมก็ได้เรียกเหล่าห้าอัลโลซอรัสผู้แข็งแกร่งของเผ่ามาแล้วนะคุณผู้ชมนี่อย่างเท่ไปสานต่อเจตนารมณ์ให้กับสามเทพมายาเจ้าเล็บยาวนะครับมาลุยกันดีกว่าแต่ว่าเลือดมันเหลือไม่เยอะแหละมาเดี๋ยวมาฆ่ามันกันดีกว่าไป attack target โจมตีเฮ้ยมึงคิดว่ามึงจะอวดเบ่งอวดเก่งไปได้สักแค่ไหนก็เชียวว่าอืมกัดกัดหลุมกัดมันเราพี่น้องของข้าร่วมแรงร่วมใจเอ้ยมึงคิดว่าการที่มึงอยู่หนีไปอยู่ในน้ำในคลิปก่อนมันจะทำให้เป็นข้ออ้างได้หรือวะเฮ้ยโอเคตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวผมมากัดหน้าดีกว่าถ้าเกิดว่ากัดหน้ามันจะไม่โดนโจมตีนะครับไททันมันโจมตีได้แค่หน้ากับหลังโอเคอือหืออือหือโอเคด้านหน้าเดี๋ยวผมเป็นคนโจมตีด้านหลังให้เราสหายของเราโจมตีนะครับผมโอเคไล่กัดมันตอนนี้มันเริ่มหนีแล้วตอนนี้มันเริ่มหนีแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำการกดท่าโจมตีพิเศษดีกว่าว่าการที่เราจะกด skill พิเศษนะครับผมการกัดแบบเลื่อนขึ้นถ้าเกิดว่ามันมี buff การเป็นจ่าฝูงเนี่ยจะทำให้เป้าหมายเนี่ยวิ่งช้าลงแล้วก็เลือดไหลด้วยนะเดี๋ยวผมลองดูโอเคคืบโอเคนี่เป็นไงเป็นไง ท่าพิเศษของเจ้าอะโลซอรัสนะครับผมการกัดแบบนี้จะทำให้ศัตรูเกิดสถานะเลือดไหลอีกทั้งคือวิ่งช้าด้วยนะโห ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งไททันนะ โห ยังไงกลุ่มแก๊งเวลาที่รวมกันนี่เราอะโลซอรัสก็ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่รวมตัวกันแล้วโหดเลยเออเอาเรื่องคือแบบเอาเรื่องเลยของงับขางับขาเป็นไงละมึงเดินไม่ไปเดินไม่ไป <laughs> แกไม่รอดแล้วเจ้าไททันเอ๋ยอืมลุมกัดมันเหล่าพี่น้องอืมอืมเรียบร้อยครับผม ไททันกลายเป็นซากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you later bye บ๊ายบาย วู้